ซ่อนหยัง
โอ้ตะเพิงเป็นแสนๆตัวบ่ละค่ายผิว
เด้
ก็เลยเมียร้อยคนบ่ย่าน
อ
โอ้ยเขาบ่ไล่เจ้าคือเพิงเด้
สามีมันบ่มีปีกหรอกยีบยานหัวนะ
โอ้ย มันซ่อนแน่แล้วเขาจะไปเห็นคือเพิงเด้อเขาก็ตีอ้อมอ้อมวงมากกับเขาผู้นึงเขามาทั้งนานใกล้ๆก็ต่อขาลุ่มปั๊บแล้วลุ่มแบนแต่บ่เจ้านั่น
แมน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 
มันจะว่าเขาสิต่อขาเขาก็เวียงต่อพี่
ง่วย คือ ปานหมอมวยแท้นอ
เอากระนักมวยตัวนี้ อดีตนักมวยดังเลยครับหนิงหน่องนี่
ลุงหนวดบู้จักสบอนี่นักมวยเก้าปาดดังจังหยังตัว
นิ่งนองนี่นะ ไม่หยังเหรอ
ปฏิว่าโซ่ปฏิว่าอ้าง
ไม่หยัง
แผลเป็นแผลแตกได้มาจากไหนนี่
แป้วหยังมาสโล
อ๋อ
แป้วหยังแป้วหยัง
ติดศอกเขาบอก
สาศอกซื่อๆสิไม่ละค่ายผิวหยัง
อ๋อมัดตรง ศอกกลับ ถึงยังสั่น
ทีมาของแป้วนี่บอก
เออ
ตอนนั้นอายุ18 ปีเสื้อพลังมัดเจ้าของประเภทตีนี่ก็สอกก็สางก็ตีที่เดียวก็แตก
เออ ปาดโท
ตีมวยตะกี้บริษัทน้ำหนักครับไล่ทาบไล่เสื้อเจ้าของว่าดีได้ตีแต่ผู้ใหญ่ๆยื้อใส่เสร็จแล้วก็ที่แบกน้ำหนักเขาอะ
หาเขาสูงกว่าดิ หาเขาเตี้ยกว่า
เตี้ยเขาก็โยลงทีละ
หาเขาอ้วนกว่า
อุ้งท้องใส่ทีละ
หาเขาจอยกว่า
แวบท้องเขาใส่แล้วล่ะ
ห่วยได้โซกตลอดที่สัน
ส่วนมากได้แบกน้ำหนัก
โอ้เสื้อพลังมัดหลายกระแบก
เสียพลังมัด พลังมัดนี่เหลือเกินเลย
โอ้จนเขาเอิ่นมัดปีศาจสิงอยู่แล้วมั้งนี่
มัดผีสิงปีศาจสิง
พูดแล้ว
กระแมนตียังแตกวันเถอะ
เออ เออ
บ่ธรรมดาได้ไปท้าเอาจ้อยที่ไปปั๊มกล้วยทำไมที่ได้ใส่มีด
แมน
กำปั้นตีที่ได้ล้มทวนทวนตัว
โอ้ แข็งแรงเนาะ
โซกมวยเที่ยวที่แรกหาแนวใส่แนวสอยกับท่านอุปกรณ์โดยเฉพาะกางเกงแล้วบ่มีนุ่งเลยยืมห้องน้องมานุ่งเลย
ห่วย
ฟิตแนนติ๊กหัดอ้อเป่ารัดรูปซ้ำกันก็สมหัว50 ต่าง
บาย
มาไว้มาฟิตได้ฟิตดีหัวยางมันยืดสุดมัดเลยกระจับกับบ่มีใส่ก็เลยปาดโป๊บอกข้าวใส่แท่นแต่เลยพอแล้วปาดให้นั่น
ห่วย
เอ้าโป้ผ้าส่วนบ่พี่มือนั่นโอ้ยข่อยบ่เข้าใจว่าโป้ผ้าเอ๊ะอันนี้หนองเล่ายางชั่วกามขาบ่คือกางกะกางกางนี่บ่
โซ่กำพี่บาติกระโปงเผากัดแอบแอขาข่อยแถวนี้เลียดแตกเลียดแตนตัวนี้
อืม โอ้ซกเสื้อแหลกหะนะ
ข่อยบ่หัวซ่าดอกว่าบ่ภาษาดอกซ้ำนะครับว่าคือสิขึ้นตีป๊อกทีเดียวให้กรรมการนับปฏิญางลงมาแก้โป๊เผาออกผู้เล่นเลยเนี่ย
บ่หาแต่ฟุตเวิร์กยาก
ผมบ่หาแต่ฟูดเวิร์กยากจะได้ล่ะ
เออ
ด้วยความคือขน้องโดดขึ้นเวทีมือคมเสียกกะว่าสิโดดโซ่ฟ้อมจังหน่อยมือข่อยคมเสียกมือลุงทั้งสัน หัวข่อยเลยเดียงไปถือเก้าอี้แต่แตกย้อนถือเก้าอี้สันเลยแล้วเนี่ย
ฮะ เอา บ่ทันได้โซกซ้ำ หาขวาเอ้ย
กรรมการมาจับแพ้แต่พอท่านได้สุกง่วมทีเหลีแล้วเนี่ย
โอ้
มาที่เว้าขึ้นนะอ๋อยมาพลอยแต่ละว่าท่านกรรมการเนี่ย
เครียดว่าสันเด้
โอ้
โอ้ยกูจะจับหัวกรรมการใส่เก้าอี้น้ำกันมึงเด้กูขึ้นไว้อยู่หรอก เอิ้นหมอมาตรวจแผล
เออ
ซกก็ได้ดอกยิบ5 เข็ม
แผลนี่นะ
แอนตาสิ้นใจเข็มละ500
อ๋อมาคือใจ
หากินเกือบสมมัวกูลงไปแตกแต่ลังเนาะนี่ว่า
อ๋อขัดไปแตกทั้งเวทีแอนตัดสินใจมัดสมอง
แอนตาสิ้นรับผิดชอบ
อ๋อ
ได้เงิน 2,500กลับไปฮอดบ้านก็ลื้อหญ้ามุ่งเฮียนถิ่มเลย
เออ
ไฟสุมเลย
เออ
ได้สังกะสีไม้ใส่ละโซ่ว่าตันจุ้ยตั้งแต่เอาจ้อยไปน้ำเขายังแบ่งให้เราใส่ได้นั่นร้อยละ2
โอ้โห
บาท
ไม่เราเอาไปเห็นอย่าง
ซื้อได้ให้เมียสารหมิงนะเว้ย
โอ้
บอก
นี่บอกที่เนอร์
เออ
เทนเนอร์มันโมเมนทินเนอร์
เอามายังที่เนอร์
เว้าก็บ่ถือ อ๋อเอา อันนี้คิ้วซ้ายนี่คือแตกสัตว์
แตกนี่ชกมวยเที่ยวที่สองตัวนี้
อันนี้ก็แตกย้อนชกมวย
เออนี่เที่ยวที่สอง
หมอมวยดังตัวสันนี่
ไม่บ่ดังจะได้บุย
เป็นยังจังแตกถือหยังล่ะ
เที่ยวที่สองนี่ไปเดี๋ยวบ่กล้าโดดข่มเสียกเลย
อ๋อ
ย่านเจ้าของหัวคิดลงใส่เก้าอี้
ย่านมีปัญหาผมก็เลยขึ้นก่อน
เอาใจก็ยกเสียกขึ้น
เสียกเสียกผมก็ดึงขึ้น
ได้น้องเลี้ยงดีเนาะ
พี่เลี้ยง
เราเป็นน้องเจ้าได้นี่ไหม
โอ้ยมันเราบ่มีความหูทั้งหมอมวยจักเม็ดว่าเป็นแต่เป็นแม่ใหญ่ยกเสียกก็ที่เอิ้นแม่ใหญ่เลี้ยงที่สั่น
จะไปหัวซ่าเล่าอันเอาจอยยกขึ้นเจ้าก็รอดเขาสม
รอดเข้าไปปั๊บยางสง่าฟ้าเผยเว้ยนางก็เหลี่ยมม่งม่ง
คนแข็งแรงเด้
คนแข็งแรงกรรมการก็เรียกก็ไปฟังกติกาการต่อสู้
เขาวางไหนล่ะเนี่ย
ห้ามต่อยใต้เข็มขัด
แมน
ล้มแล้วห้ามซ้ำมือแตะหลังให้แยก
เออ
เข้าใจแล้วก็เข้ามุม
เออ
เขาเจ้าไหวคู่ล่ำมวยล่ำมวยข่อยว่ามีล่ำมวยล่ำมวยเลิกถอดมงคลปุ๊บผ่าผู้ต่อสู้ถืบตีนลูกเดียวสร้างกระถืบห้อง
จมกระถาเลย
มันมีพ่อโตหรอกกระทาน
เอ้าปากเจ้าคู่มุมมามุมมาด้วยสนาย
เฮ็ดไปเพราะมันแล้วสู้ไปแต่ละ
โอ้
ยพี่มองเขาย่านมองดึงเสียกมุมพี่
โอ้ดึงเสือกมุมเฮ้ยมันสิบ่สะเทือนไปมุมเขาคุณบอก
สั่นอยู่จังลูกนกตกน้ำ
คู่ต่อสู้นะ
โอ้จะว่าเขาสั่นตอนนี้แห้งดึงแห้ง
ดึงแห้งกว่าเขาเลย
ดึงแห้งเขาดึงแห้งเขาไม่คัดอยู่หันหลุดที่ล่ะ หันไปปังก็ได้โอ้ยลงไล่อึดอยาก
ไม่สนอนั่นบอก ตายกูตาย
แม่งหินหอยบินออกตากว่านเป็ดเทพบินสวนกัน
เออ
ถ้ามันจับร่วมกันจะได้เครื่องทงปุ๋ยบุเลยบุเลย
บ่ท่านได้ส่งอีก
มันจะได้ส่งอีกกรรมการมาจับแพ้อีก
แตกอีกล่ะ
บ่แพ้จะได้บ่แตกจะได้ยิบตั้ง7 เข็มคุณเอา
ป้า
แอนตาซินกระจายอีกเข็มละ500 บาท
โอ้ยังได้หลายกว่าเก่าบัดนี้
ได้เงิน 3,500 กลับไปฮอดบ้านก็ซื้อโอ่งแดงใส่น้ำฝนอ้อมเฮือนโล่งโค้งเลย
โอ้
คุ้มควงไปเบิ่งที่ครับได้กินน้ำผมแล้วครับ
โอ้หมอมวยดัง
มันว่าสันนะไอ้
หมอมันยังได้คุ้มควงได้กินนอนแม่นบ่จังสี่เห็นบ่
เออ
เห็นบ่ทางหลังเรา
ไม่หยังล่ะคือแตกนี่
นี่บ่
เออคือแตกไงเถอะวะงอนตอนนี่
อันนี้ซกมวยเที่ยวที่3ตัวนี้
โอ้
เห็นบ่เอาเห็นบ่นี่
เขาควรซับใหญ่
โอ้ย
หามึงเอ้ย
คนซับจังไหน
ซกมวยเขาสมัยสิถืออาวุธขึ้นไปนำขั้นถือขวานขึ้นไปได้ปะนั่นเขาก็พกปืนขึ้นไปนำทันตัว
ว่าเนี่ย
มันจะท่านใส่น่วมบ่เขาสิกาดมันก่อนน่ะ
อย่าไปหัวซ่าเล่าอันเป็นหยังจังแตกนี่
ที่มาของแผลนี่บ่
เออ
ขึ้นเวทียางประคับประคองตัวเจ้าของย่านแพ้เสียกนคอยข้านขึ้นไป
เออนี่
เขาไปฟังกติกาเรียบร้อยเขามุมถอดบางคนผ่าปูโต๊ะสูงทื่อ
เออดึงเสือกอีก
ก็ไปดึงเขาไม่มันตีดีตานั่น ประวัติศาสตร์ใจมันซ้ำรอยที่
เป็นจังไหนสัตว์สิ
เกิดเป็นคนใส่หัวนี่ที่
ภาพวิธีไหนสัตว์
ทำหลังเทิงเสียกที่
ก้อนสิออกว่อมแล้ว
น้ำมันมวยปะท่าหลายโพดปอบตัวอะไรท่าให้ ขวดนึงเหมือนไหมท่าหลังยางเดียวไหมมันมืนแต่ที่เสียกมันตูดลงมาพี่หัวคิดลงทั้งหลัง ไปถือไม่นักผากรุ่นสี่เหลี่ยมแม่ปูเขานี่ หนังอยู่จากกระงอนมาปกหน้าผากเอ๊ะตาขู่คือบ่เห็นหุงวะ
เอ๊ะจังไหนสัตว์บาด
ซ้ำกันก็หอนไก่ง่วงอยู่ปวดหมอขึ้นมาดึงสองคนไปได้ดึงหนัง ดึงมาปกกระงอนหยิบ20 เข็ม
บ่ทันได้โซกอีก
ซกได้จังไหน20 เข็มพุ่นล่ะ
ป้า
กรรมการจับเพอีกโอ้ยบ่ทันสุบหอดน่วม3 เทื่อผ่านมานะหากินเลยได้เงินเข็มละ500 บาท20 เข็มรวมมาเนี่ย
แอนตาซินยังใจอีก
แอนตาสิ้นใจเอา
โอ้ได้เป็นหมื่นผู้เดียวครับเว้ย
โอ้โหได้เงินก้อนไงก้อนโตโอ้ยได้เงินง่ายปานนี้กูบ่เศร้าง่ายเดี๋ยวได้เลี้ยงมวยกูต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆว่ะ ซื้อลวดน้ำล้อมเฮือนโล่งโค้งว่ะ
ป้า
ทียิบเลยเลย
ยิบจักทีบ่ทีได้เป็นวันบ่กล้าบินรอดเอา
พูดแล้ว
ซ้ำกันกับแขวหวีปะ
บ้านนักมวยดัง
บ้านนักมวยดังตั้งแต่ประตูเข้าบ้านข่อยยังกดรีโมทได้จังพานนั่น สิไปซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เด้อครับ
แม่น
คำมาเลี้ยงมาระบบไฟแสงสีโอ้ยว่ามันคาเฟ่ก็บ่ปานเลยนั่น
พูดแล้ว
มีระบบเสียงบ่ได้นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองไฟแลนนิ่งนอง
มีไฟน้ำมีเสียงน้ำไปซื้อมาแต่ใส่ล่ะ
จากลาสเวกัส
ผู้ลา
ใส่แต่ของนอกแล้วข่อยเมืองโซ่เสียงสี
เออ
<laughs> มองมาแตะโอ้ยข่อยระบบนาเสียข่อยละเงินเจ้าของให้
ไม่ยังล่ะ
พอหอด6 ทุ่มก็ไปปิดไฟไว้ได้เขายันแท่บ้านเขาหนวกหู
เอา
สกมวย3 เทื่อเทื่อที่4จะได้ให้เป็นคู่เอกของรายการมัน
โอ้มวยดังเว้ย
ยังมาข่อยบ่ฮู้โตเลย
เว้ย
มวยซา
เท่าตาตีบเอ้ย
ปัดโถ เป็นมวยเลื่อนแสน
ปู้จังอย่างนั้นที่เจ้า
บ่
เขาสา
มือนึงข่อยไปตลาดเขาซากันวุ่นวุ่น
เขาหลับว่าตัว
ข่อยก็ย่างเซยอยู่มื้อแลงไปเบิ่งมวยดังมวยดีมวยเด็ดเท่านิ่งนองนักล่ารางวัลนักล่าเงินแอนตาสิ้นพะนะ
อ๋อ นี่สมอหนิงหน่องลูกเมขาว
เว้ยแม่ข่อยบ่ได้ซื้อเขาเลยแม่ข่อยซื้อนางตัว
ซื้อค่ายซื้อค่าย
ค่ายมวย
ไปหากินใส่มึงสิ
เว้ย
โอ้ซื้อไข่มวย
เออ
แม่ดูลูกแม่เขา
แม่น
ภูมิใจเจ้าของ
จอมเดิมพัน
จอมเดิมพัน
เพราะตะยางเขา
ค่าตัวก็เลื่อนแสนแล้วบ่แม่นเว้าโพดได้เด้อมันหนักล่าเงินรางวัลแอนตาซินอีหลีเด้
เป็นจังไดจังหวังสัน
รถแอนตาซินจอดอยู่หันข่อยย่างผ่านปั๊บเห็นหน้าข่อยจะนับเงินรวยรวยใส่แหม
โอ้ว่าแต่ได้ยินข่าวไปใจโหลดตัวนี้
ปาดที่โท
ต้องแตกแน่นอนเขาว่า
บ่ฟังนั่นกับฟังพุ่น
แอนตาซินรับผิดชอบเลยเนาะ
ข่อยก็คิดยากเด้ล่ะ
ให้หยังล่ะ
มวยคู่เอกส่งไปตีตอน5 ทุ่มพุ่นแหม
พูดแล้ว
สายตาเจ้าของเอาดีไปคลองเสียกบนหัวคิดตรงนี้นะเนาะคือ
เฮ็ดจังไดน้องฮะนี่
วางแผนหัวเสี่ยงเมียงคิดได้ทันทีเลย
เฮ็ดจังไดล่ะ
ตัวซุ่มจัดงานเขาเจ้า
ตัวไปจังได
ต่างงานวัดซื้อตัวอะไรก็ได้ตัว ให้ผมสกก่อนเวลาซับมือนี่ผมสกแลนรอบ3 เวทีผู้เดียวรับเงินเขามาก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้าพูดเขาเงินหลายกว่าทั้งนี้ขอสกก่อนเวลา
เห็นใจเถอะ
ขอสกก่อนเวลาซะ
เขาเสือบ่ล่ะ
เสือแล้วเขาเจ้าก็เห็นใจที่ล่ะอย่ามันเสียรายการเขาเลยใส่รถโฆษณาออกแห่บอกพี่บอกน้องว่านี้น้องเปลี่ยนจากครูเอกและการมาเป็นครูก่อนเวลาเด้อ บ่แม่นเว้าโพดเลย
ฮะ
ข้าพระเขาอยู่กับเคิกมา
เขายันบ่ท่านเจ้า โอ
คนนี่หลา
้
ยหลายเนาะผี
เขาอยากเบิ่งเจ้าสมอ
บ่แม่นปากเป็นในลุงหนวดมาหอดพระมาหอดเมซี่เนาะอาย
เพิ่นมาเบิ่งเจ้าโซกนั่นบ่
เอาที่ว่าอยู่นี่แม่นลีติเลยเนี่ย โอ้ยกูขี้เดียดปากเลยฮะเนี่ย จังก้นไก่นี่แม่
มีแต่ขี้เดียดมีแต่ขี้เดียดให้เจ้าไปเบิ่งตอนข่อยขึ้นเวทีเบิ่งแน่ข่อยขึ้นไปนั่งแต่3 โมงแลง
เอามาคือเฮ็ดจังซั่น
ข่อยยันเขาเรียบล้อมเสียกรัดข่อย
อ๋อเฮาแพ้เสือกอยู่แล้ว
ขึ้นไปนั่งเฮียย่อยเฮียยังเขาบอกว่าลงมาก่อนอย่ามายงอย่ามายงข่อยว่า
อ๋อ
เฮ็ดเวทีซอยเขาเสยผู้นี้เลยนี่
ผู้ล่ะ
ให้เอาจ้อยไปสืบบังคูทอสู่ท่านนั่นเขาเก่งทางใดเขาสิได้แก้ทางมวยท่าน
เฮาคือบ่ไปซื้อวิดีโอเข้ามาศึกษาโหลด
เงินซื้อลวดน้ำหมดอ่ะ
อ๋อเที่ยวหน้าอย่าลืมซื้อเด้อ
ได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เขาว่า ไอ้เท่าไฟ
โอ้ปาดโท
เตะแบบฟ้าผ่าเขาว่าทุกอย่างทุกแนว
เตะซ้ายหรือเตะขวา
เตะขวาเอาจ้อยบอกว่าข่อยสืบมาแล้วเด้อไอ้กาดเจ้าจะตกเด้อกาดตกเจ้าได้ก้านหูจะมุนเอเล่เลยละว่า
โอ้ยก้านข้อสนอก
ฮะ
ผมว่าก้านหูจักเทีย
หูบ่มีการ
แม่นเนาะมันบ่เป็นต้นหงเนาะ
อ๋อแก้มวยโดยกาดสูง
การสูงปั๊บพอบอกซกกาดสูงเตะตั้มเขาดิโอ
คือ อ๋อ้
ยเตะหนักอีหลีหากินใส่มือว่ามันสร้างทืบ
เตะใส่ล่ะ
เตะดูกสวง
แน่กาดอยู่คือมาเตะดูกสวง
มันกาดสูงจนมันเปิดรางที่ล่ะ
อ๋อ
เอ้ยคันสิแสดงอาการยันเขาจับพิรุธได้
อ๋อ
กัดฟันพยักหน้าเอาอีก
กาดต่ำๆมานี่ <laughs> กาดต่ำเลยเฮา
บอกเขาเต็มเขา เกิดข้าเขาหลอกเขาเนี่ยแหละเอากาดตั้มปั๊บที่ล่ะมันจะเปี้ยเดียว
บ่
วางได้ล่ะ
อ๋อ
หาจะได้เอาจ้อยเพราะการจะตกที่ล่ะได้ยินเสียงเอาจ้อยการจะตกยกขึ้นปั๊บพอยกขึ้นปั๊บตั้มเขามองเขาดิโอ
ว้าย้
ยบะเตแน่ก็ดอกเดียถือคักถือแน่ถือมองเขา
กันแม่นผมมีเงินเนี่ยผมเหมารถหนีแต่ยังมือขึ้นบุญนะ
ตายกูตาย
แยกไปเบิ่งเอาจ้อยหนาจะได้มาหลายหนาแต่ซ่อนกันอยู่จังสิแม่หาหกหนาคนผู้เดียวแม่
เออ
ตายกูตายโอ้ยตายกูตายแต่หูได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ไปจังได
กาดจะตกกาดจะตกกาดจะตกตลอดเวลาข้อยก็เสียเอาจ้อยผู้เดียว
เออ
กาดตั้งไว้บ่ให้ตก
แม่นเป็นแม่มวยต้องซอยพี่เสียพี่เลี้ยง
ผมบ่เสียบ่ได้เลยว่าจะเสียผู้อื่นเสียข่อยผู้เดียวกาดจะตก
เออ เออ
อ่ะให้มึงเตะได้สองเทียแค่นั้นละ
อ๋อ
พยักนายเขาเตะอีกเลย
เอาจะสิแก้เสมอ
แก้แล้วมึงเตะมามาดิกูจะปัดขายิ่งศอกแห้งๆให้กรรมการนับเล่นๆมึงก็น่าบ่เตะเล่นอะไร
เออแม่นเขาต้องแก้ทางมวย <laughs> เอา
มันบ่จังสั้นตีล่ะ
เขาเฮ็ดจังได
เขาก็เปลี่ยนทางคือกันน่ะ
อ๋อ
หาจีนี้มันเตะแบบเฮาปัดบ่ได้เลย
เตะใส่ล่ะ
โอ้ยเจ้าเคยเห็นอยู่ตัวฟ้าผ่า
เออ
มันยิ่งสเงาเปี้ยขึ้นพากันทั้ง
อาปาด
มันเตะมาแต่ตุ่มมองพูลา
อือ
ขาก็นี่แหมสุกมาแหมน้ำดูกสวงแขนกันลูไปน่วมมัดแน่นขาดปิวไปน้ำตีนเขาบน
โอ้ยสม
แขนคอยพับขึ้นจังทีจังไกเขาถอนขนทรงตลาดแม่งปีกอยู่จังทีแหม่
โอ้สมเขาสาไอ้ตีนไฟ
หาจะได้แต่กรรมการที่เล่นเขามานับเสียงละครั้งเป้ง
เออใครแน่พอได้แก้ทางมวยละข้างซอย
โอ้ยอย่างนั้นจะว่าเกือบสมมั่วกูเสียซื้อนิ่งหน่องเนาะว่าซั่นเลยเอาจ้อยก็มาประคองเป็นนางเก้าอี้ยังจะมาคุ้มเขาน้ำให้คน
เออ เออ เออ
ก็เขาน้ำต้องเหมือนยกไหม
อยู่ บ้าผู้หนึ่งศูนย์จนพ่อตายเลยไหม
ปาด
เลี้ยวไปเห็นครูต่อสู้ละซ้ำหินนี่มันไม่นาพ่อกูตัวแต่น่วมเหลือข้างเดียวกูก็กัดออกติดถิ่มเลยผ่าคงผ่าขาดกูบ่เกี่ยวหรอก
โอ้ยมันคือใจแท้เหรอ
ยางใส่เลยแล้ว กูจะอ่อนซ่อนเด้อ
เขาพักยกอยู่หั่นนะ
ฮะเขา
เขาเขาน้ำอยู่สำนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ยใจเนาะ
นั่นนะไปลอยตีตอนมันเขาน้ำในห้องถนัดตีคนน่ะ
นั่น เฉียดแห้ง
ดีตัวข่อยบ่ถือเก้าอี้ไปทุ่มหัวคือนักมวยปั้มนี่
เออ
ถือว่าให้เกียรติเต็มที่เลยเลยนั่น
แมนแมนแมน
พอไปฮอตปั๊บก็ทืบตีนซี่นาเลย
เออฮะ
ซกมวยแบบมึงซกมวยแบบบอสปอร์ต
เออ
ไอ้ตายแต่มองเก้ามันก็มุนมดตะกระดูก
อ้าว
มึงเออแต่ตีมองเตะ
แน่
เดี๋ยวเขาก็ว่าจังสิแล้ว
บ่
นั่งหนาจืดโจโลทั้งพี่เลี้ยงทั้งนักมวย
บ่ปากเลย
บ่ปากเลยบ่คิดมันขาดบ่ถึงเลยว่าข่อยสิกล้าดามสำนันว่าหน่อยแต่ตัวกูเครียดมาแต่แม่กูเอิ้นพี่นางสำตัว
เออ
ต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆแสนๆกูสิไว้หน้าคนบันนั้นนึกว่าสนอก
ถือด้านเฮดโจโลอยู่ที่สันนี่
เอ้ยหูน้อยเกินไปนี่ล่ะนิ่งนองปากไฟข่อยก็วางสิแล้ว
นานนานนาน
ข่อยบ่หนีได้ด่าแล้วบ่หนีเด้
นานใจบ่ล่ะ
ยังจ้องอยู่เลย
บ่เขาฮอดมุมนี่น้องหนวดทาเขาอยู่จังซี่แหม
จ่อมวยไปเลย
เอาที่ล่ะเสียงละข้างแป้งกันกูยังไงมึงลงเก้าอี้เอาที่ล่ะ
เออ เออ
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลยกาดมึงทั้งสามคนนี่ล่ะคือว่า
โอ้ใจเบิ่งแน่ฮะนี่
พอเสียงละข้างแป้งข่อยตัดสินใจ
ย่างเลยดิ
ยัง
ย่างลงเวทีเลยแล้ว คนเอิญน้ำข่อยยังบอนซ่อนเลยเลย
โอ้
รถแอนตาสิ้นจอดเนี่ยควักน้ำไว้ไว้จะเฝ้าไปมาเบิ้งสะก้อนข่อยยังบอนซ่อนมันสิได้ก้อนน้อยเงิน
เฮ็ดจังไดสั่น
เข้าบริษัทพุ่น
ไปหยัง
ไปหาคุณวินัยผู้ใจกว้างพุ่น
เออ
เขาเจ้าก็มีแผนกรับผิดชอบเอิญมาเบิ้งตรวจบาดตรวจแผล
เออเออ ตรวจแผลแตก
5 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้วเขาว่า7
ใจแล้ว
เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
ใจแล้ว
20 เข็มนี่ก็จ่ายไปแล้ว
เออ
ข่อยเลยบอกว่ามันบ่เป็นส่วนทึ่งปานนั้นเลยครับข้างล่าง
เพิ่นเว้าไทยเพิ่นได้ลุงหนวด
พี่ไปวางที่
เพิ่นเว้าไทยเด้
ว่าจังได
ดูช่วงครับดูช่วงนะ
โอ้ยกูบ่ได้เว้ามึงก็ว่ากูเว้าเนาะมันจะมันพึ่งผมผงสู้รสเนาะหามึงเอ้ยทั้งผงสู้รสทั้งน้ำตาลหวานเยี่ยมๆแล้วมันใส่เข้าไปนั่น
เอาจ้อยกับไปน้ำสมอ
ไปตัวมันสิไปแบ่งผลประโยชน์มัน
เออ
เห็นตาไปสิได้เงินก้อนโตมันก็นำก้นสิว่างเด้อ
แมน เห็นแตกหลายเนาะ
มาค่ำมึงระบาดสิเว้าขึ้นแล้วบ่จ่ายแล้วว่าซั่น
เอาสมาบ่ใจ
เขาว่าบ่มีห้อยหยิบ
มันคือว่าจังสัน
เขาจ่ายตามเข็มเด้ เข็มละ
เข็มละ
มันบ่ได้หยิบที่ล่ะ
เป็นยังจะบ่ยิ้มมันแตกอยู่
มันแตกอยู่ในหุ่นมันหักใน หมดหวังเลยข่อย
ห่วยมันสิได้เงินปัวเจ้าของเนาะฮะนี่
รถแท็กซี่ก็จอดถ่ายอยู่หันเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังไดล่ะฮะนี่
ข่อยก็ออกหลังบ้านเขาหมดแล้ว
เออ
ลอยหนีทั้งคือเลยประคองดูโค้งเจ้าของจนหัวหอดตลาดมอซีดแล้ว
มันสิได้เงินปัวสัน
ไปหอดบ้านก็มั่งสังกะสีตั้ง
มั่งไปหยัง
มั่งไปขายปัวเจ้าของ
อ๋อเขาซื้อแผ่นหนึ่ง70-80อยู่บ่ล่ะ
3 บาทกับบุญหัวแล้ว เขาตีว่ากังเสือกี่สีเก่า
เออ
หญ้าส้มว่าสิมุ่งขึ้นว่าแต่เขาสุมไฟเลยเดี๋ยวเห็นขี้เต่าอีหากินใส่เมื่อเลื่อมข้าวกู
เองไหนน้องฮะนี่ ได้อยู่ห้องใหม่เลยเนาะ
หมอแล้วก็อยู่เฮียนนั่นแหละแต่ว่าหันนับดาวย่ำขึ้นนั่น
เออ
โอ้ยเจ็บก็เจ็บซ้ำก็ซ้ำแต่ปะนังก็ยังบ่พอ
เออ
เหลียวเห็นแต่โอ่งแดงใส่น้ำซั่นตัว สิขายทนแล้วบ่เนี่ย
เอาไปเสียดายน้ำบ่
เสียดายอยู่อ่าวทักษิณบอกว่าโจมน้ำออกมาตั้งไว้พะนะ
จะเฮ็ดบ่ล่ะ
บ้าจังได๋ว่าสนมมันสิโจมน้ำได้ หาเว้าโทษทีบตัวแดน ก็ปล่อยน้ำออกเต็มเดินบ้านยังมีตั้งแต่เป็ดน้อยเลี้ยงอยู่3 มื้อ 3 คืนน้ำยังบ่บกแม่ แต่ปานนั้นยังบ่พอเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดจังได๋คั่น
ลื้อลวดน้ำไปขายอีก
ลื้อลวดน้ำอีก
ประตูก็ขายอีกเหลือไว้แต่ไฟแขวนไว้ข้างเล่าเท่านั้นเลย
เออ
กับรีโมทเท่านั้นเลยนี่จักสิจ้องไว้หยังรีโมทกดได้ใกล้ตีกันมันก็บ่ตีให้เบิ่ง
รีโมท เสร็จเลยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาคือหามึงเอ้ยของใดมาง่ายๆถ้ามันสิเสียไปไวแท้
อันได้มาเที่ยวที่แล้วเนี่ยขายรักษาตัวเจ้าของหมด
หมด ตายตายตายตั้งใจว่าสิเป็นแซมอีสานผลเลยเดี๋ยวนี้บ่มันธรรมดาเลย
โอ้ยกลายเป็นแซมมวยรวยแผลแตกละบัดอีแม่กูเอ่ย้
โอ ย
เศร้าเศร้า
โอ้ ย
ที่จริงแล้วมันเป็นน้ำพี่เลี้ยง
แขนน่วมซะ
เป็นหยัง
พี่เลี้ยง
บ่ต้องส่งอีกต่อไป
เอาจอยแก้ทางมวยให้บ่ถือ บอกเขาอย่างเดียวมิแต่กาดจะตกกับกาดจะตกเขาก็เตะหมดหมด
อ๋อเป็นน้ำพี่เลี้ยง เสื้อพี่เลี้ยงแพ้เลย
เฝ้าพื้นเรื่องหมัดเรื่องมวยคอยซกจนรวยรวยบาดรวยแพ้ ครั้งแรกซกกับหลังสวนเขาเตะลมทวนหัวดวนเขาแจ
พี่เลี้ยงบอกมึงอย่าแพ้ลุกขึ้นแก้ลุกทำแม่หนิงหนอง
พี่เลี้ยงบอก โอ้ยแม่งหินหอยออกตาลงหอดมุมแล้วละเอา
ลุกลุกไอ้ลุก
แก้ทางมวยให้นะ
บ่ยาก1 2 1 2กาดจะตกสวย
1 2กาดจะตก ลุกขึ้นด้วยศักดิ์ศรีทรายพร้อมตาไล่เห็นคนทอกระป๋อง กัดแถวสกมัดดังปอกตามพี่เลี้ยงบอก1 2 1 2แต่คอยละบ่สมใจปองมัด1 2เข้าทองกรรมการ
บ่มื่นตาบ่คือไปตีทองกรรมการ
จักแล้วเพราะน่ะถือกรรมการล้มลงลุกขึ้นละเครียดให้คอยว่านี่แม่
เครียดก็ไปตีเขา
ข่อยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการสายหัวสั่งเฮา
อย่าไปเสียใจการต่อยมวยมีแพ้มีชนะนะลุงหนวดเนาะแพ้ทีนี้ไฟหนาวก็แจ้ไม่เป็นบ่ล่ะ
เที่ยวนาสบายเล็กน้อยกระดูกอ่อนๆหมู
ถูกต้อง
อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
ไผล่ะ
ซิ่งแซมกับรัตนพล บอท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเป้ากติกา
นักมวยผีบ้าต่อยมวยในไปหากัดหูเขา
มันกวาดบ่ว่างบ่มีทางแก้เว้ย
กอดว่าเขาหาทางแก้นะดิ
เอาแก้แบบไหนเอา
เอ้าทีบอกซะละ1 2 1 2กาดจะตกกันเหลือแล้ว
เข้า1 2เจ้าละคอยคนขี้ทางอยู่นั่น กาจะตกกาจะตกดูคางคอยมุนหมดเสียแซมย้อนเจ้านั่นแหละแก้ทางมวยบ่มีหยังมีแต่1 2กับกาจะตก ข่อยเลยละก็อดได้แซมเขาบ่ให้แต้มเพราะว่าสอบบ่ผ่านสมัยซกกับแซมสันก็คือกันนอกแต่กรรมการเลยอดเป็นแซมอีสานผู้จัดการสายหัวสั่งเฮา
ตกมวยจังเจ้านี่เขาบ่ให้ดอกแซม
คือบ่ให้ฮะ
มีแต่คอยได้ใจเสียมาบ่
เสี่ยวไปหยังเลยเนี่ย
ไปอัดน้ำหน้าตอนเนี้ย
ไปหาบอกเลยเอาไงก็ได้ อีกไฟก็ให้แก่มือนัดนี้ทรงคือคู่ซกเบาเบา
โชคไผ
ซิ่งแซมกับรัตนพล บอท่านดนไปกัดหูเขา เลยอดเป็นแซมเลยเฮาซกกับเขาบ่ตามเป้ากติกา จักเถือนเนาะ ได้เงินแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังบ่ได้เงินบ่หัวซ่า ที่หลังจะมาอาศัยข่อยเด้อ